ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ตอนแลงๆมื้อนี้ ฝนสากเศร้าตกพี่น้อง5 โมงแล้วเดี๋ยวนี้ มาเบิ่งกับเจ้าตึกกระดุ้งก่อนมื้อนี้ตอนแลง เจ้าได้อยู่บ่ หลายมื้อแล้วบ่ได้ลงมาเบิ่ง มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเจ้ากำลังเตรียม สิลงตึกกระดุ้ง ลัดแรง มาเบิ่งน้ำกัน ฝนก็ตกขนาดตั้งแต่ผู้6 ทุ่ม จนฮอด5 โมงแลงมื้อนี่ โพดซะ ฝนก็ได้โพดตก ตกบ่เซาจักเทื่อหมดมื้อเลย เอา ลองมึงดู มีป่าบ่
จัก แห้งบ่ ไหลแห้งนะ
โอ้อยากไหล
ไหล
ไหลได้น้ำอยู่นี่
ไหล
เออ ไหลแห้งเติบมันแล้ว
ต้องพุด
พูน
ปากงู นี่บ่อนปลาบ่อน พวกเพิ่นหันเนาะ
อืม อืม
โอ้มาได้
โอ้น้ำไหลแห้ง โอ้มีด้าน
คุณนะ ปลาเด้อ
โอ้ อันดี ถึกอยู่ถึกอยู่เอาอยู่บ่นี่ถุงนี่
เอาเถอะเนาะ
บ่
ต้องย่างไปพุดไปคู่ฮะเอาล่องบนจังบาทกันนะ
เออลองมันก่อนเอา
ถ้ามันน้ำมันไหลแล้วค่ะพอถือ
โอ้อันนี้สัตว์เดี๋ยวก็
กระโปะ
เดี๋ยว เอา เอาลองมึงโอ้ยกระดุ้งขาดเนาะ เดี๋ยวบึง
มีอยู่หน่วยหนึ่งก็ได้โอ้ยมันบ่ออกบ่ดอกนะ อันเดหน่วยนะก็ได้
<laughs> เออเอา
ยายแดงเอ้ยตึกเลยแม่
อ๋อคืออยู่ดอก ยอมบาทแรกก็คือ
เสียเวลาขนาดว่าจะยอม
ในการลดจักเส้นก็กระดุงนี่
อันนี้ เส้นห้า
เส้นห้าตี บ่นักบ่ยอ
บอกแล้ว
บ่
มันก็บอก
สองเส้นแห้งเบาเลยเนาะ
ตะกา บาทเดียวได้สี่ตัวได้อยู่บนอัน อยู่บนน้ำอัน
เอาจักหน่อยก็
น้ำท่วม
จักหน่อยน้ำดำพู้นแหละหูจักแหละถือบ่ถือก็ได้ปลา
ปลาขี้ก้อตัวเดียวอัน
เดี๋ยวนี้ยังเว้นอยู่ โอ้อะดิปลายังไงนะปลาสูตรปลาขี้ก้อบ่
<laughs>
โอ้ อดิสั้น ได้การอยู่ได้การอยู่
เวลาตึกเนาะ
เอา
เป็น20 บาทได้ยออยู่
อยู่ใส่
อยู่เหล
โอ้มองนั่นหุ่นติ
เออ
มันบ่ถือมันถือรัดเสาบ่จักทางนั้น
มันน้ำไหลมันละถือ
โอ้ ในบาทละสำนี้ก็ใครอยู่
เออมันก็แม่นแล้วก็ ธรรมดาเลย ลากกันดุ้งพ่ออีหยังนี่
<laughs> กระดุง มันต้องกระดุงใหญ่คือเขาติ
โอ้10 ศอกย่อบ่ไหว
ต้องเฮ็ดอันนั้น10 ศอก
เขาบัก
เฮ็ดแบบกระเดื่องเอาหั่นนะ
ลิดกระบาลเด้10 ศอก เมื่อวานนี่เห็นแล้ว
อันใด
ตื้นน้ำบัดไปมื้อนี้เพียงพี่โอ้
เอาขากระดุงมาแช่น้ำ <laughs> น้ำขึ้นแห้งอย่างว่ามื้อนี้
ว้ายมื้ออื่นนี่จะพ่อเก่าปั๊บ น้ำเมืองจีนฮอดเฮาเมื่อคืนนี่เหรอ ฮอดตอน
โพดซะ น้ำขึ้นคักมื้อนี้
ลงล่าเลย
คันฝนบ่หยุดนี่โอ้ย บ่ลงดอกน้ำบาดนี้ คันฝนตกอยู่แบบนี้
บ่ตกก็ตามคันเมืองจีนปล่อยเขื่อนมา ตอนนี้เชียงใหม่เชียงรายแม่น้ำกกนะ
เออ
ลงมาเบิ่งข่าวถึง4 ทุ่ม เมื่อคืนนี้ อีนางอันนั้นมัน ไปอันนั้น
เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ปลาอีไทยบ่ โอ้ปลาอีไทยใหญ่ได้บาดนี้
แล้วก็ไปซื้อกระดุ้ง
โอ้ ตึกกระดุงน้อยพอบ่ได้เด้นี่เนาะ
บ่
โอ้คันได้ตัวใหญ่มันก็คุ้ม
<laughs> ตึกสายเทวดาบาทเดียวเลยซ้ำนี่แหละจนคากระดุ้งก้อง
ก็เจ้าเว้าให้ฟังอยู่ได
เฮานี่เด้
ช่วงน้ำขึ้นมาใหม่ๆหั่นยกขึ้นนี่แตกจากกระเจ้าว่าปลากุ้ม อยู่น้ำคออันกิ่วนะหั่น มันทางแอ่นหั่น
ว่าสิซื้อกระดุ้ง2 เส้นผู้ใด
จับเด็กๆอยู่นี่เหรอ
ผู้หลังคนตึกฮอด3 เส้น
3 เส้นน่ะบักลิด
หลังคน
เขาบ่ยอดดอกกระดุ้งเส้นที่เฮา หุ่นปานออก
ขาวัวจมเลยอ่ะ
ได้จัก10 ตัวก็เอาแล้ว
รุ่นนี้เนาะ ปิ้งในการอยู่ พูดจะบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วทางนั้น
โอ้กระดุ้งข้างข้ามพี่
ขาวัวจมเลยอ่ะ วัวไปไม่ได้แล้วนั่นนะ
พอดี
ขาวัว
ยังมีอยู่
แต่
ใครอยู่ได้
บ่มันหรอบ่ถูก ซื้อกระดุ้ง2 เส้นเพิ่นได้คนนี้ได้ มันยอดท่านนี่
ยอได้ไวเนาะ ยังว่าสิซื้อ2 เส้นบ่ยังวะ คิดอยู่
โอ้ยถามนะเมื่อวานนี่
อยู่ไส
อยู่อันเฮือนอีอันอ้อยอีลอยอัน
มีบ่
บ่อึด
อ๋อ7 ศอกนี่ โอ้ยสิไปเอากันนะ
เส้นห้านี่180ป้าคือแพงใช่ปะ
เส้นห้าหั่น2 เส้นเด้
2 เส้น120 100 30นี่แหละ
อ๋อ เอาสองเส้นเนี่ยซะก่อน เอามาตึก
บ่ได้ตึกกระดุ้งอันเส้นห้ามันจะเทื่อได้ตึกแต่สองเส้น
แม่นเหรอ
เออได้หลายกว่ากระดุ้งน้อยอันนี้อยู่เลย
สิไปเอาอยู่ เพราะว่าเราขาแล้วแหละนะ
แกมีอะไรอ่ะ
ค่ะ
แก้ม มีอะไรอ่ะ
โอ้กระดุ้ง
ฮะดิโอ้ยังได้อยู่บาทละตัวอยู่เนาะ ปลาขาว บาทละตัวบาทละสอง
บ่แม่นถ้าแม่นเอากระดุ้งอัน
มันซับตาอันนั้น
กระดุ้งสองเส้นลงสิได้หลายกว่านี้
แม่นแม่น
มันย่อไว้เนาะ
อันนี้เส้นห้า มันก็แม่นนั่นแหล้ว
ปลาตองใหญ่ไปตึกอัน ปลาอย่างนี้ ไปตึกหนองอ้อ ไปตึกหนองหวาย ซื่อๆอยู่แม่ปลาตองอันนั้นแม่ ไว้ลาบกินบ่เบิดเลยก็ให้ว่าสองข้าเนี่ย
<laughs> บ่ดิ้นบ่ดาวเลยติ
เนาะ
มันโตใหญ่ โอ้
มันมีปลาตัวใหญ่
ยามนี้แล้วมันขึ้นป่า ช่วงใกล้สิค่ำนี่ใกล้สิมืดนี่ ฮะดิ
ไม่มีรอด
ฮะดิบ่ได้ขาดบาทได้เลยปลาขาวฮะดิ
<laughs>
เออยังไข่โอ้
โอ้ โอ้ไปซ้ำ
เออสั่นแฮงโพด
ปลานะ
ฟงออก
ปลาอัน เวียดไฟ ได้อยู่บ่
<laughs> สั่นแล้วบ่
เอากระต้าหันมาตึก
คือบ่หมานแท้
โอ้ยกระเบิ่งกระดุ้งนั่นเนาะ ป้าบอกอีบาอีเต้ามันคือได้แท้
บ่แล้วยามนั้นมันได้หมดแหละกระดุงอย่างตึก
ของเฮาก็มีหกศอก
ยามนี้มัน
ว่าป่าบอน
ยากยากอยู่ยามนี้
ย่ออีกก็ย่อ
เอาแม่
โอ้ยแมงไม้บ่
จักแล้ว
มันบ่ค่ากระดุ้งอันนี้ค่ะ ค่ากันน้อย นั่นดิ
เอาดิบาทละตัวอยู่ได้ <laughs> บาทละตัวอยู่ เออใครอยู่ พอได้ปิ้งได้มก
ว่าไปเอากระดุ้ง ที่ค้านถอดขานี่นะ กระดุ้งสองเส้นทึกได้คนนี้
แม่นนั่นแหละ
เออ บาท3 บาท 4อยู่กระดุ้งสองเส้น
ประมาณ120เนาะสองเส้นเนาะ
เอามาอยู่ด้วยค่ะ
เดี๋ยวสิแล่นไปซื้ออยู่ มือใหม่ก่อน
มันมีจักเส้นวะ มีอัน
โอ้ปลาบ่อนบ่
สองเส้นวะ
อืม
สองเส้นก็ เส้นห้ามันวะ
อืม
แต่บ้านในพมเขาเจ้ายามนี่เขาเจ้าตึกแต่เส้นห้า
ยามนี้
มันปลาตัวใหญ่
ก็เจ้าตึกแถวใดวะ
ที่หนองตะกร้าอันนี้
โอ้
หนองเท่า
อืมอืม โอ้แม่นแม่นแม่นหนองเท่านี่ก็เจ้าเว้าอยู่ก็เจ้าตึก
น้ำมันไหลออกมาจากอัน ปลานิ่นไปซ้ายคือบ่มาเข้ากระดุ้งให้แน่
อืมฮะดีฮะดีเอ้ยคืออยู่เนี่ยนี่โอ้ยกระดุงอันนั้นลงมึงดีเนาะ ดุงห่างลงลองมึงดี
กระดุ้งสองเส้นลง
เออ
จากสิทัน
ห่าน โอ้ใครอยู่ดอกเนี่ยโอ้
ที่ค้านเอา บ่ได้เอาก้อนมาว่าสองอันนะเอาไหลไว้ๆนะแม่
อ่า ให้จอกไหลไปก่อน เออ
ให้กระดูกสองเส้นได้กว่านี้
อืม
ค้านกลางนี่ได้เหรอ อันเดียวกระดูกสองเส้นก็ได้
อืม
เอามาอยู่
มือใหม่ มือใหม่จังกลาง
ผู้อื่นจะสิตึกสองเส้น ย่อมันก็ไม่นะอยู่หันบ่ได้เมื่อยย่อเด้น้ำ เกี่ยวหน่อยหนึ่ง
เออ
ผู้เว้นนี่ย่อเอาย่อเอาเลย
อ๋อ ถึก
มันดิ้นบ่มา
มันถึกตอนเช้าเนาะอยู่หั่น ปลาขึ้นตอนเช้า
น้ำมันหลายซ้ำเก่าเลยบ่ย้อนเมื่อบ่ได้ดอกน้ำมัน
โอ้ยบ่ได้บ่ได้ อย่าไปขึ้น คันย่างเออคือ
ข้าม ลงนี่ก็ได้อยู่นี่ถ้ามันบ่ลมข้ามา
อืม โอ้บ่ไหวดอกขี้ตม
เดือนละ2,000โอ้ วิกละ2,000 3,000มันฝากให้ลูกมัน
อืม
เป็นบ่อนค่ากระดุ้ง
อืม
ค่ากระดุ้งบ่ทันปลาอันน้อยๆอันนั้นบ่มีค่า
อืม หาดิ
เอ๋มัน
โอ้ยถึกอยู่พอได้อยู่อันนี้
ถ้าแม่กระดุ้งน้อยนี่ ถือกลายกว่านี้
เนาะกระดุงถี่
แตกอ้าๆพุ่นแล้ว
บ่ค่อยหักมักสองเส้นแล้วค่อยเบิ่งป่า
สองเส้นนี่แหละปลา
อืม ตัวน้อยมันบ่คักแล้วเดี๋ยวนี้
แค่กันย่อกระดุ้ง สองเส้นสิได้
อืม
มันก็ไหลอยู่เนาะ ได้บ่
น้ำไหล
ยายแดง ตายทั้งเลยแหละ
พู้นแหละหาดิ ยังอยู่
แม่ขั้นใดเนี่ย
เออ
ได้เจาะมันหนีแล้วบ่จากป่า
ยังฮะดิเต็มตึงอยู่นี่ จอกหลายหยังว่ามื้อนี้จักมันมาแต่ไส
มันมีปืนได้บักอัน สีฟ้านี่เขาว่า มีดมันก็ดังแค่โศก
อืม เอา
ปลามันแล่นหนีเขาแล้วมันย่านกระดูก
มาดิ
โอ้มันย่านกระดูกซะ
มาดิ
เขามีบ่ ตัวนี้
ยังได้อยู่
ถ้าได้กระดูกห่างมันได้กว่านี้
ยังได้อยู่ยังได้อยู่แม่นอยู่ดอก
มันยอมเฮา
อืม
การมันขึ้น แค่ขาแข็งแค่เตะมันเต้น แล้วก็ปลามันคือบ่เต้นให้มันย่ามนะเฮายอมมันคือ
เต้นจากงามแล้วเนาะ
เต้น
ยามนี้บ่เต้นยามนี้
มันน้อยบ่
บ่มันปลาสูตรยังบ่เห็นสวบมันอยู่นะ อันปลาสวบสวบโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะแล้วโอ้ได้การ
ถือเนาะ สงสัยเป็นน้ำฝนตกบ่ถือเมื่อวานนี้ถือได้ซ้ำนี้คือ
บ่ ฝนนั่นแหละคันมันแดดมันก็สิไคอยู่ คันมันแดด มื้ออื่นก็สิบ่แดดแม่นบ่มื้ออื่น
บ่เด้บ่ส่งจากเสียเงินคนบ่เด้ ไอ้เจ็บบ่เด้ดอกไอ้เจ็บบ่เด้ดอก ไอ้บ่ยี่ใต้
โอ้ยได้บาทละโต
แกไอ้เป็นคนบ่เด้บ่ต้องจักเด้
เออ
แกไอ้เป็นคนบ่เด้บ่ต้องจักเสียเงินคนบ่เด้
โอ้เจาะ มันกอบ่
บ่เด้ดอก
ยังได้คู่บาทอยู่ได้แหละ
มันสองโต
อืม ละตัวสองตัวมันไข่อยู่เด้ ดีกว่าย่อบ่ได้จักเทื่อนี่มันก็โอ้ เมื่อยเด้
มันบ่หนักได้อันนี้
กระดุงอันนี้ติ
อยู่ บาทละโตสองโต ได้พอได้กินแหล้ว
อืม เอาดิโอ้ได้ปิ้งแล้ว
คุณเด้ ว่าได้หลายโอ้กินบ่เบิด
เออได้ปิ้งพอปิ้งแล้วพอปิ้งแล้วเอา
ซื้อขนมให้อีมิลินก็มื้อละ100พุ่นเนาะ
อืม อืม
เช้า60 บาท
อืม
ผู้ดักปลาบูดเห็นบ่ปลาบูด
อืม เออ
ได้ปลาอันนั้นตัวซ้ำนี่
อืมปลาดกแก้วเด้บูดบูด
ปลาบ่ได้แม่นได้มันบูดปลาปีกไก่หั่นน่ะ
บ่ ปลาปีไก่เออเออปลาปีไก่ปลายอน
พุ่นมีปลาสะแมงนะ
อืม
ไปแล้วบ่นะ แล้วมันแล่นนะแบบนี้เป็นว่ามันเพิ่นแล่นนะ นี่มันเอากับไฟ
อืม อืมอันนี้โอ้ยังได้อยู่คู่บาทอยู่อันนี้
<laughs>
เออคืออยู่ได
ถ้าแม่นเอากระดุ้งใหญ่ลงมาสิเหลือแต่ตัวใหญ่เด้
แม่น
อันน้อยๆนี่ผมได้เอาเด้
กระดุ้งใหญ่ลงมันก็หวย
ได้กว่านี้
ยอก็ทัน
อาจารย์ผู้อื่นก็เสียมาที่ค้านไปเอา ถืออันนี้กระดุ้งใหญ่ คิว อันนั้นได้อย่างน้ำเสื้อผ้าเนี่ยก็ยุ่งละสีอัน
ที่หยัง
ฉีดอันอย่างน้ำมันโซล่าใส่ปวกโอ้ปลาอยู่บนบ่อนนี่นะ
โอ้ ปลาน้อยก็หลาย
พันได้บ่
พูดอะ
มันตัวคุณ
ปลาเต้นดงๆอยู่พูนอกพู
มันรู้จัก มันรู้จักคือหยัง
ฮะดิยังได้อยู่ใด
<laughs>
ยังได้อยู่ใดประตูใหญ่อยู่ได้บาท
รุ่นนี้แล้วมันคาน ถ้าแม่เอาสองเส้น
2 เส้นก็สิรุ่นนี่แหละเนาะโอ้ยสิได้ดิ
บ่ได้ย่อยากแบบนี้อีก โอ้ยเนาะ ก็บ่ไหลหมอนนี่ก็ได้ บ่ไหลย้ายมั่งไปซะ ได้กินแล้วสนิทกินเวอร์
โอ้ยพอกินเลย คุณ
กินหลาย
หลายเติบเลย
นี่แต่ตัวใหญ่มังหงก็บ่อึดไว้
2เท่า กิน2เท่าเลยหลาน
มันบ่กิน
บ่กินน้ำดอก
มันบ่กินอีนาง บ่กินอยู่แล้วป่า อันนั้นกระดุ้งสองเส้นได้บาทละ3-4ตัวได้ซ้ำ
แม่น ยอทัน
อื่นก็สิ
โอ้มาถึกลัดแรงพอได้ลัดแรงเนาะ
บอนเฮาตึกอะไรมันสิถือมันคาอัน
แม่น มันหักกันยาก หน้าไหลมาค้างอยู่หั่น
มันค่าได้น้อย ไปอยู่หลังอยากให้ไปตึก มันเมายาฆ่าแค่จะเห็นไหม
เฮ็ดดีเฮ็ดดี โอ้ โอ้ได้การอยู่ได้
ถ้ามันย่อท่านมันจะได้ไง
นะ คืออยู่แบบนี้
กินบ่เบิดเด้อ
โอ้มาถึกเอาตอน สิมืดเนาะ ตะเวน สิตกดินแล้วนี่
มื้อเช้ามามันก็ถือ
สิมืดแล้วพวก
หาตึกบอนมันบ่มีเจาะ
ปลา
ได้อยู่บ่ เฮ้อ
บ่มี
โอ้ย
กระดุงมันน้อยโพด
มันน้อยโพดบ่
<laughs> กระดุงน้อยโพด